ทำไมในสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาไม่ทิ้งระเบิดใส่โตเกียวที่เป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น เป็นที่รู้กันว่าเมืองที่อเมริกาเลือกที่จะทิ้งระเบิดใส่จะเป็นเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ แล้วทำไมถึงไม่เป็นโตเกียว ที่ไม่ทิ้งลงโตเกียวนั่นก็เป็นเพราะว่าโตเกียวเองก็โดนระเบิดทิ้งใส่เหมือนกัน โดยระเบิดเพลิงกว่า สองพัน ตัน ซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิตไปถึง หนึ่งแสน คน มากกว่าทั้งฮิโรชิมาและนางาซากิซะอีก โดยคณะกรรมการที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาให้เลือกเมืองที่จะทิ้งระเบิดใส่ มีหลายปัจจัยที่ทำให้โตเกียวนั้นไม่เป็นตัวเลือกในการทิ้งระเบิดใส่ อย่างเช่น ต้องทำลายเมืองอุตสาหกรรม หรือการที่โตเกียวก็เพิ่งโดนระเบิดใส่ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายเมืองที่เสียหายอยู่แล้ว และเพื่อที่จะไม่ให้อเมริกาดูโหดร้ายจนเกินไป หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้จักรพรรดิโชวะของประเทศญี่ปุ่นสวรรคต เมื่อไม่มีผู้นำหรือผู้สั่งการ ก็จะทำให้เกิดความสับสน การเจรจาต่างๆก็จะยากขึ้น สงครามก็จะยืดเยื้อไปอีก โดยอเมริกาอยากให้สงครามจบให้เร็วที่สุด หรือจะเป็นการลองระเบิดปรมาณูให้เห็นผลชัดที่สุด เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้ ต้องเป็นเมืองที่ไม่มีความเสียหายมาก่อน